ก็จริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนจะชอบคิดว่าเป็นแบรนด์ผู้สูงอายุ สี่สิบ up ขึ้นไป ห้าสิบ up ขึ้นไป แต่พอรุ่น generation ที่สองอะครับเข้ามาดูแล เราก็พยายามจับกลุ่ม segment ใหม่ target market ใหม่ให้เข้าถึงกับอายุที่ต่ำลงนิดนึงนะครับ
จริงๆเราอะเป็นที่รู้จักในลูกค้าต่างประเทศ นักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เขาจะค่อนข้างแบบเห็นรีวิวมาเยอะ แล้วก็เจาะจงมาซื้อแบรนด์เราเลย แต่จริงๆแล้วเรายังมีช่องว่างมีโอกาสอีกในตลาดประเทศไทย ที่เป็นลูกค้ากลุ่มคนไทยนี่แหละ ที่อาจจะยังไม่ค่อยได้รู้จักไม่ค่อยได้ลอง แล้วก็รู้ว่าเรามีแค่น้ำมันมะพร้าวไม่รู้ว่าเรามีเครื่องสำอางเยอะ อย่างตอนปัจจุบันเนี่ยมีโครงการ อี แท็ก ที่เปิดให้มาซื้อเฉพาะสินค้า โอท็อป เราก็ได้กลุ่มลูกค้าคนไทยใหม่เยอะขึ้นมาก ปัจจุบันถ้าไปดูคลังก็คือจัดแทบไม่ทันแล้ว